สวัสดีครับพี่น้องครับกาแฟย่ำเช้าครับกวีสายป่าจีชอนบินชอนนครดินคอกควายปริญญาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ที่พาพี่น้องเบิ่ง ตู้เย็นหลังบ้านนะครับหรือว่าสวนหลังบ้านครับ ที่เห็นอยู่นี่คือต้นมะละกอนะครับต้นบักฮุงนะครับ ต้นบักฮุงที่บ่ได้ปลูกเองครับเขาเรียกว่าต้นบักฮุงเหี้ยนะครับ มะละกอเหี้ยหรือว่าต้นบักฮุงเหี้ยคือหมายความว่า เมล็ดเราเอาเมล็ดมัน มาถิ่มนะแบบเขาที่ตำบักฮุงแล้วเขาเอาเมล็ดมันออกแล้วก็ถิ่มไปมันก็เกิดเองนะครับ เขาเรียกบักฮุงเหี้ยนะครับ มะละกอเกิดเองนะครับ อันนี้บักพริกเหี้ยคือกันครับเศษอาหารนะครับเศษอาหารที่เรากินนะครับไม่ว่าจะเป็น ส้มตำหรือเฮ็ดอาหารที่หยังก็แล้วแต่นะครับเขาเอาเศษอาหารมาถิ่มใส่โคนต้นบักฮุงเพื่อให้เป็น ปุ๋ยนะครับให้ดินมีปุ๋ย อันนี้เกิดเองไม่ได้ปลูกนะครับเขาเอิ้นบักพริกเหี้ยนะครับ ก็จะมีต้นมีลูกแล้วก็ต้นไม่มีลูกบ้างนะครับในตรงนี้คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทิ้งเมล็ดไปนะครับ สมมติว่าเมื่อนี้อยากกินตำบักหุ่งใช่ปะบักหุ่งก็เริ่มหมากแล้ว ตรงนี้ก็มีพริกนะครับ บักฮุงเหี้ยบักพริกเหี้ยนะครับ ถัดมานี้ก็จะมี นี่มะนาวนะครับมะนาวนี่ก็ใส่ตำบักฮุงพี่น้องใส่ตำมะละกอนะครับ มีทั้งหมากมีทั้งดอกกำลังออกดอกก็มีนะครับมีหมากนั่นก็ได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้สำหรับเมนูส้มตำหรือว่าตำบักฮุงนะครับ แต่บักนาวเนี่ยบ่แม่นบักนาวเหี้ยครับมะนาวกิ่งตอนนะครับซึ่งเอามาปลูกเองนะครับตอนกิ่งแล้วมาปลูกนะครับ เดินตามมาทีนี้ เอาอะไรมาตีน เอาอะไรลูก ตีนเอาอะไรมาตีนมาพรวนดินเหรอ เนี่ย อันนี้ก็มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเหี้ยคือกันครับ หมายความว่าเราไม่ได้ปลูกเองนะครับ เรากินส้มตำเสร็จปุ๊บนะครับ ที่มันเหลือในจานนะครับแล้วก็เอามาเทนะครับมาสาดทิ่มน้ำมูนี่แล้วมันก็จะเกิดขึ้นเองนะครับ อะไรที่เราไม่ได้ปลูกในภาษาอีสานบ้านเราเขาเรียกว่า เหี้ยนะครับบ่ว่าสิเป็นคือจังเฮ็ดหน้าคือเข่าเหี้ยนะครับบักฮุงเหี้ยอันนี้มะเขือเทศเหี้ยนะครับ มีหลายอย่างอยู่แต่มื้อนี้สิเว้าแค่ไอ้บักฮุงนะครับเว้าเรื่องตำบักฮุงนะครับ จังใดก็ ฝากพี่ฝากน้องในเด้อครับ ช่องไม้ครับพี่น้องครับคอกควายปริญญานะครับ กวีสายปาจีช่อนบินช่อนนครอินทร์นะครับ เป็นเจ้าของช่องนะครับ เดี๋ยวสิจะย่อยให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆละมันมีหลายอย่างอยู่ในสวนนะครับในตู้เย็นเขาเอิ้นผมเอิ้นว่าตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นหลังบ้าน ก็คือสวนหลังบ้าน นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกทุกอย่างที่เฮากินคู่มื้อครับพี่น้อง เพื่อลดต้นทุนในการดำเนินชีวิตนะครับ เพื่อลดต้นทุนในการใช้จ่ายนะครับ ฝากพี่ฝากน้องช่องควายปริญญานำเด้อครับพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง กดระฆัง ซับตะไคร้ ซับอีหยังไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนเฮ็ดคลิป อะไรลูก ฮะ อ๋อ ทิ้งดิลูก กาแฟครับพี่น้องครับ ยามเช้าครับ สวัสดีครับ